มาแล้วครับ ผลการเผาถ่านด้วยเตาเล็ก คะเนไว้ว่าจะได้เยอะอยู่ แต่สุดท้ายได้แค่ครึ่งเดียวครับ ได้แค่ครึ่งเดียวออกมาแล้ว อันนี้เป็นถ่านไม้รวม ดูถ่านก็เป็นถ่านที่ไฟแรงเกินไป สังเกตจากจะมีขี้เถ้าขาวๆ แสดงว่ามันการเผาไหม้เนี่ยมันแรงเกินไปนะครับ และทำให้ไหม้จนมอญ เตาตัวนี้ตามที่ออกคลิปไปแล้วครั้งก่อนนะครับ เป็นเตาขนาดเล็ก เตาหลุมขนาดเล็ก ลึก 40 กว้าง 80 แล้วก็ยาว 1 เมตรนะครับ เตาขนาดเล็กขนาดจิ๋ว เผารอบที่สอง <laughs> ได้เยอะกว่ารอบแรก เพิ่งมารู้สาเหตุว่าทำไมถ่านมันถึงออกมาในลักษณะอย่างนี้ ท่านผู้ชมสังเกตดู ปกติแล้วถ่านที่มันมีคุณภาพ เวลามันออกมามันจะไม่มีสีขาว แล้วก็มันจะไม่แตกเป็นท่อนเล็กๆอย่างนี้นะครับ มันจะออกมาเป็นท่อนไม้ แข็งเหมือนไม้ เวลาเราทุบมันจะดังปิ้งปิ้งปิ้งแล้วก็หัก แต่ตัวนี้ค่อนข้างจะแตกย่อยเป็นชิ้นเล็กๆ สาเหตุคาดว่ามันน่าจะเกิดจากการเผาไหม้ที่แรงเกินไป ดังที่ได้บอกท่านผู้ชมไปแล้วว่า เตาตัวนี้มันก็จะมีช่องหรือมีรูอยู่สองรู ก็คือรูท่อตรงนั้น เป็นรูควัน เป็นรูควันนะครับ อันที่สองก็คือนี่ทางด้านหน้าไฟเป็นรูสำหรับปล่อยให้อากาศเข้าไปหล่อเลี้ยงเพื่อให้เกิดการเผาไหม้ แต่ตอนนี้มันปิดอยู่ไม่ได้เปิดนะครับ ตอนเผาปกติแล้วนี่ พอไฟมันติดสักระยะหนึ่งก็จะปิด แต่การเผาครั้งนี้ปล่อยให้มันไหม้จนหยดสุดท้ายค่อยปิด ปิดพร้อมกันกับช่องควันตรงนั้น ก็เลยทำให้ทราบว่า ที่มันไหม้ตรงหน้าไฟนี่ไปหมดไปครึ่งเตา ก็คงจะเกิดจากการปิดตรงนี้แหละครับ ช่องอากาศตรงนี้ช้าไป ซึ่งเมื่อก่อนที่เคยเผาก็คือหลังจากที่มันติดไประยะหนึ่ง เต็มที่แล้วเราก็ปิดช่องตรงนี้นะครับ มันก็จะเผาไหม้ของมันเอง เดี๋ยวจะแก้มือใหม่ครับ แก้มือใหม่ เป็นรอบที่สาม เป็นการศึกษาว่าจริงๆแล้วนี่มันควรจะอยู่ในระดับไหนนะครับ ตัวนี้เผาใช้เวลาทั้งหมด 24 ชั่วโมงนะครับ 24 ชั่วโมง เพราะว่ามันเป็นเตาขนาดเล็ก 24 ชั่วโมงก็ปิดพอดี จริงๆแล้วมันน่าจะปิดตั้งแต่ 12 ชั่วโมงแรกนะครับ ช่องอากาศตรงนี้นะ ถ้าปิดตรงนี้ตั้งแต่ชั่วโมงที่ 12 ก็น่าจะไม่มีปัญหา เพราะว่าด้านหลังของมันนี่มันจะยังไม่ยุบในช่วงนั้น แต่พอตกเย็นหรือตกกลางคืนมาถึงตอนเช้ามันก็เริ่มยุบ ยุบลงไปแสดงว่ามันไหม้จนมอญนะครับ เดี๋ยวขอแก้ตัวใหม่อีกสักครั้งหนึ่ง เดี๋ยวจะรายงานให้ท่านผู้ชมได้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ออกมาแล้วครับ นี่คือผลนะครับ <laughs> ผลของการเผาถ่านด้วยเตาเล็ก ก็เป็นบทเรียนครับ เป็นการศึกษา ถึงแม้ว่ามันจะได้น้อย แต่ว่าเราก็ได้ความรู้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ